โดยในภาคเช้าพระวุฒิ อภิวุฑโฒ ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดระยอง เป็นประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำคณะสงฆ์ คณะเจ้าภาพ และศรัทธาสาธุชน ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกายและใจให้ผ่องใส หยุดนิ่ง ผ่อนคลายเบาๆ ตามเสียงเทปนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย จากนั้นเป็นพิธีถวายผ้าไตรจีวร ถวายผ้าอาบน้ำฝน ถวายยารักษาโรค ถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน แด่ประธานสงฆ์ตามลำดับ ส่วนพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันถวายเครื่องไทยธรรมและยารักษาโรคแด่คณะสงฆ์ ในการนี้ประธานสงฆ์ได้แจ้งข่าวบุญโครงการสร้างพระเจดีย์เพื่อสร้างสันติภาพโลก และกล่าวอนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพและผู้มีบุญที่ได้ร่วมกันสร้างบุญใหญ่ในวันนี้ ภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสถาปนาองค์พระเจดีย์ ซื้อดินปรับพื้นที่ลานธรรม เพื่อรองรับองค์พระเจดีย์ เพื่อสร้างสันติภาพโลก ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยอง บ้านช่องลม ในวันนี้ท่านเจ้าภาพผู้มีบุญและศรัทธาสาธุชน เมื่อทราบข่าวบุญสำคัญในการสถาปนาองค์พระเจดีย์ ต่างตื่นตัว ตื่นเต้น ดีใจจึงไม่พลาดในการร่วมสร้างบุญใหญ่ ครั้งประวัติศาสตร์ในชีวิต ร่วมทอดผ้าป่าสถาปนาองค์พระเจดีย์ ซื้อดินปรับพื้นที่ลานธรรม เพื่อรองรับองค์พระเจดีย์ เพื่อสร้างสันติภาพโลก ทุกท่านได้อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยครั้งนี้มีคณะประธานผ้าป่าจำนวน หก คณะ ในส่วนคณะที่หนึ่งประกอบด้วย คุณแม่ลำเนา กัลยาณมิตรเอกชัย กัลยาณมิตรขวัญใจจีนนคร เป็นครอบครัวถวายที่ดินสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองแห่งนี้ คณะที่สอง กัลยาณมิตรเพิ่มศักดิ์ กัลยาณมิตรอรัญญา ชีวาวัฒนานนท์ คณะที่สาม ทันตแพทย์ไพโรจน์ ดอกเตอร์จารุณี ตันติเวชวุฒิกุล คณะที่สี่ กัลยาณมิตรจำนวน กัลยาณมิตรรุจี กัลยาณมิตรตา คณะที่ห้า กัลยาณมิตร กัลยารัตน์ สุขใส กัลยาณมิตรภักดี กัลยาณมิตรดวงใจเที่ยงแท้ และประธานคณะที่หก ได้แก่กัลยาณมิตรสุทัศน์ กัลยาณมิตรเบญจวรรณ นันชัย และกัลยาณมิตรสุปันนา ปิ่นมรกต ในการนี้ประธานสงฆ์คือพระมหาประภัส จิระวังโส ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้นำผู้มีบุญปฏิบัติธรรม กลั่นกายใจให้ผ่องใส วางใจให้เบาสบาย เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญจากการทอดผ้าป่า จากนั้นคณะประธานผ้าป่าจำนวน หก คณะ ได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่าเป็นภาษาไทย และภาษาบาลีโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อด้วยเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายดิน นำกล่าวคำถวายระเบียบดอกไม้ นำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรม และนำกล่าวคำอธิษฐานจิต เพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ ในโอกาสนี้คณะประธานผ้าป่าได้น้อมถวายจตุปัจจัยบุญผ้าป่า และระเบียบดอกไม้แด่ประธานสงฆ์ตามลำดับ ซึ่งนับว่าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันของความภาคภูมิใจของทุกท่าน ที่ได้ทุ่มเทกำลังทรัพย์อย่างเต็มที่เต็มกำลัง และได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตร แจ้งข่าวบุญ เชิญชวนให้ผู้มีบุญ ได้ร่วมบุญใหญ่ วันนี้จึงสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ทั้งนี้เจ้าภาพพุ่มผ้าป่าแต่ละอำเภอแต่ละคณะ ได้น้อมถวายพุ่มผ้าป่าแด่ประธานสงฆ์ ซึ่งทุกท่านได้มีส่วนในบุญครั้งประวัติศาสตร์ ร่วมทอดผ้าป่าสถาปนาองค์พระเจดีย์เพื่อสันติภาพโลก องค์แรกแห่งภาคตะวันออก และในอนาคต ศูนย์ปฏิบัติธรรมระยองแห่งนี้จะเป็นที่รู้จัก ซึ่งจะมีผู้มีบุญ ได้เดินทางมาร่วมสั่งสมบุญในสถานที่แห่งนี้ โดยจะเป็นสถานที่ปักหลักการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ไปสู่พุทธศาสนิกชนในจังหวัดระยอง และจังหวัดใกล้เคียงสืบต่อไปค่ะ
เมื่อเราทราบข่าวว่าเราได้รับพระเจดีย์ซึ่งเป็นความเมตตาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อมอบให้เรานะคะ เป็นเจดีย์แรกของภาคตะวันออกนะคะ พวกเราก็มีความตื่นเต้นยินดีกันนะคะ ปลาบปลื้มนะคะ แล้วก็ได้ทุ่มเทกำลังกันอย่างอย่างเต็มที่นะคะ ว่าเราจะทำยังไงให้พระเจดีย์นี้ได้สำเร็จโดยง่ายโดยเร็ว แล้วก็เป็นที่รวมพลังความสามัคคีของพี่น้องเราชาวระยอง แล้วก็ชาวภาคตะวันออกทั้งหมด รวมทั้งพี่น้องทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันปฐมฤกษ์ที่เราได้หาปัจจัยปริมาณดินที่จะต้องใช้ในการถมปรับลานธรรมครั้งนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คิวนะคะ แล้วเราก็หาวิธีการที่จะบอกบุญนะคะ แล้วก็ทำให้ณวันนี้นะคะ ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ แต่ว่าความสำเร็จบังเกิดขึ้นโดยโดยเร็วโดยง่ายค่ะ ชี้ตังเมแล้วค่ะ จากที่เรากังวลนะคะว่าเราจะหาได้ครบถ้วนไหมนะคะ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ก็กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ที่มีความเมตตาต่อลูกๆชาวระยองเสมอมานะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
แรกๆเราเองเราได้ยินข่าวมาแล้วว่าจะมีการสร้างเจดีย์นะครับ ก็ ก็ถามไถ่กันนะครับว่าสร้างตรงไหนบริเวณไหนพอบอกว่าสร้างตรง ที่ศูนย์เขาช่องลมนะครับเราขับรถเข้ามาเนี่ยเรานึกภาพออกเลยว่าพอเจดีย์ขึ้นแล้วเนี่ย สวยงามยังไงเพราะข้างหลังเป็น background ยังไงเนาะมันทำให้เรานึกถึงภาพนะครับว่าโอ้โหเนี่ยมันใสเข้าไปถึงใจเนาะมันเย็นเข้าไปถึงใจเลยทีเนี้ยเราเห็นภาพเนี้ยก็มีความรู้สึกว่า เราต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้องสร้างเจดีย์องค์นี้ขึ้นมาแล้วพอยิ่งมาเห็นรูปแบบของเจดีย์ รูปแบบของเจดีย์เนี่ยมองมุมไหนก็เป็นองค์พระนะครับสามารถระลึกนึกถึงองค์พระได้ตลอดเวลา เมื่อไหร่เราสร้างเจดีย์องค์นี้เสร็จขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นศูนย์รวมไม่ใช่ศูนย์รวมเฉพาะชาวพุทธนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่มาเห็นภาพหรือว่าเข้ามาเที่ยวชมเนี่ยนะครับก็จะชื่นอกชื่นใจแล้วก็จะมาร่วมบุญจะมาทำบุญกับพระพุทธศาสนาของเรานะครับน่าจะเป็นเป็นหลักของภาคตะวันออกเลยนะครับ เจดีย์ เพื่อสันติภาพโลกเนี่ยจะสมชื่อจริงๆ เพราะว่าเป็นเจดีย์ที่สวยสดงดงามจริงๆนะครับ พอเรามองแล้วมันชื่นใจนะครับเรามีความตั้งใจเลยนะครับว่า เราจะต้อง มา ร่วมสร้างนะครับมาเป็นประธาน ในเจดีย์องค์นี้ให้ได้นะครับแล้วมันก็สมใจเรานะวันนี้เราก็ เข้ามาเป็นประธานหนึ่งใน นั้นนะครับ